Star Wars กลายเป็นหนังผู้ใหญ่ซะแล้ว สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
และวันนี้เราอยู่กับข่าวอีกเช่นเคยกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน
อืม
ในที่สุดนะต้น
อ่ะ
เออ หลังจากที่หนีเที่ยวกันรัวๆไม่หยุด ในที่สุดก็กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันกับข่าวอีกเช่นเคยนะครับ อ่า และในคลิปนี้เราจะมีการพูดถึงข่าวของ Star Wars เออที่ประเด็นถกเถียงกันเลยช่วงนี้นะ ถึง Andor
อืม
เขามีประเด็นอะไรกัน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แล้วก็ยังมีประเด็นอีก ประเด็นเกี่ยวกับโรง IMAX
อ่ะ
ทำไมวะเอาโรง IMAX มาทำไมนะ
มีการแย่งรอบฉายกัน
แย่งกันอีกแล้วเหรอ
ใช่ โดยเฉพาะของไทยเนี่ย
อ่า เราก็จะมาอธิบายนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น และโรง IMAX คืออะไรถ้าใครงง เดี๋ยวเราจะอธิบายฟัง และอย่างสุดท้ายก็คือซีรีส์เรื่องใหม่ของ Netflix ที่ประกาศแคสนักแสดงและตัวอย่างออกมานะครับ อย่างโคตรเซียนโรงเรียนพนันที่มาจากแอนิเมชัน
อืม
ตอนนี้มีสองซีซั่นแล้ว
อ่ะ
แต่ซีซั่นสามเนี่ยแม่งไม่ออกสักที
อืม
ความจริงแล้วพี่เพิ่งดูไปซีซั่นเดียวเอง แต่กะว่าเดี๋ยวจะย้อนดูให้
<chuckles>
โอเค เราก็จะพูดถึงการ cast นักแสดงนะ ที่เป็นประเด็นกันในโลกออนไลน์อย่างหนุนหาความข้างอ่า วันนี้ก็จะพูดประมาณนี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วย จะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ มากันที่ข่าวแรกเลยดีกว่า กับข่าวของ Star Wars
อืม
เป็นประเด็นการถกเถียงกันอย่างมากเลยนะ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากปล่อย Andor ซีซั่นสอง ออกมาแล้วประมาณ สาม ตอน
อืม
อ่า ซึ่งประเด็นมันมีอยู่ที่ว่ามันเกิดฉากฉากหนึ่ง
อ่ะ ในตอนที่สาม
ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในจอเงินหรือจอแก้วของ Star Wars
อ่ะ
เรียกเป็นคนแก่เลยเรียกจอเงินจอแก้ว เออ ไม่เคยเกิดขึ้นกับ Star Wars มาก่อน แต่เห็นว่าใน comic ก็พอมีบ้างนะแต่เราพูดถึงแค่ในเฉพาะส่วนตรงนี้นะ
อืม
เออ นั่นก็คือการเกรฟนั่นเอง
อ่ะ
เรียกพูดเลี่ยงๆหน่อยนะเออ
อืม
ออกเสียงไม่ถูก ออกเสียงมั่ว ออกเสียงไงไม่รู้เรื่องเหมือนกัน แต่เอาเป็นว่ามันคือการเกรฟ
อืม
เออ การเกรฟนี่คือการที่ อย่างว่าแหละ
อย่าง อย่างว่าอ่ะ
<laughs> อย่างว่าแหละ เรียกไปเกียร์ YouTube แม่งโหด นั่นแหละ ซึ่งมันมีฉากนี้เกิดขึ้นมาเป็นที่ตัวละครจาก Empire
อืม
พยายามที่จะเกรฟตัวละครหญิงตัวหนึ่ง
อืม
ฝั่งพระเอกอยู่แล้ว ซึ่งต้องขอบอกว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ก็ไปดูต่อเอาเองในซีรีส์นะ เราไม่ spoil แต่ปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้เว้ย คือ Star Wars เนี่ย ใครๆก็พูดว่า Star Wars คือหนังเด็กไม่ใช่หรอวะ
อืม
เออ คนก็แบบต่างโต้เถียงกันต่างๆนานา จนมีคนไปสัมภาษณ์ผู้กำกับ ผู้กำกับนี่แม่งตัวจี๊ดเลย พี่อ่าน พี่อ่านบทสัมภาษณ์แม่งแล้วหัวจะปวด
อืม
ก็เลยจะมาแปลคร่าวๆให้ฟังนะ ผู้กำกับเขาบอกว่าเนี่ย พูดแบบจริงๆเลยนะ ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเนี่ย องค์ประกอบใหญ่อย่างหนึ่งนะ คือการเกรฟ กูฮะ ก็เออ ก็ ก็ไปของมันต่อ พวกเราเนี่ย พวกเราทุกคนเนี่ย คือผลผลิตของการเกรฟ กูแบบ
อืม <chuckles>
ใช่เหรอวะเขาใช้คำนี้เลยนะเว้ยเขาใช้คำว่า
อ่ะ
we are all the product of จุดจุดจุด
โอ้แกคับแค้นใจอะไรมาหรือเปล่า
เออมึงมึงไปอะไรมาวะเนี่ยแล้วก็บอกผมหมายความเนี่ยหมายความว่ากองทัพหรือพลังมหาอำนาจในประวัติศาสตร์ต่างๆเนี่ยกระทำการเกรฟมาโดยตลอด
อ่า
เอ่ยชื่อไว้ก่อนเลยกูเดี๋ยวมันหาว่ากูเป็นคนพูดโทนี่กิลรอยเป็นผู้สร้างเป็น show showrunner ของ
เป็นคน อ่าผู้สร้าง
Andor นั่นแหละ แล้วเขาก็ยังบอกอีกนะว่าดังนั้นการที่จะไม่พูดถึงมันเลยเนี่ย มันก็จะดูแบบ อืม
อืม
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ตัวตน <chuckles>
ไม่ใช่อ่ะเออ เขาก็บอกว่ามันแค่รู้สึกว่ามันต้องออร์แกนิกหน่อยจริงใจหน่อย
อ่ะ
แล้วมัน feel right รู้สึกว่าใช่
อืม
กูว่ามึงหมดมุ่นแหละจริงนะหมดมุ่นแหละแล้วก็มีไอ้คนสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็สัมภาษณ์อีกนะว่าเออแล้วดิสนีย์ไม่ว่าอะไรหรอ
<chuckles> เออ
ดิสนีย์ผู้ขึ้นชื่อเป็นตำนาน
อ่ะ
ว่าเป็นมิตรกับทุก community ใส่ซื่อเด็กเอ้ยโอ้โหแบบ
อืม
วิ่งวิ่งเล่นในทุ่งลาเวนเดอร์
อืม
เขาไม่ว่าอะไรหรอ เขาบอกว่าไม่ได้ว่าอะไรเลยนะเพราะว่าเขาทำอย่างชัดเจนว่ามาตรฐานและขอบเขตของความรุนแรงเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
อืม
เทปะ เทปะเทปะเออ
<chuckles>
ซึ่งหลังจากที่เขาให้ออกมาให้สัมภาษณ์นะประเด็นถกเถียงมันก็เกิดขึ้นมากมายซึ่งพี่ก็ยกประเด็นสำคัญสำคัญมาให้ฟังบ้างอย่างเช่นที่ว่ามีคนพูดถึงว่าความจริงแล้วประเด็นเนี้ย การเกรฟเนี่ย มันอยู่ใน Star Wars มาตั้งนานแล้ว
อ่ะ
กูก็เฮ้ยจริงเหรอวะ
เออ
มันบอกอะไรวะ
อ่ะ
เจ้าหญิงเลอา
ผมตอนอยู่กับจับบ้า
เชี่ยพอมึงพูดประโยคนี้ Star Wars พังพินาศแล้ว
โอ้โห เดี๋ยว
บิกินี่ในตำนานไง
มันไปปะปนกับหนังอีกช่องหนึ่งหรือเปล่า
กูว่ามันก็อย่างนั้นแหละแต่คือเข้าใจป่ะว่าเขาใช้คำนี้เลยนะว่า ความจริงแล้วมันเกิดขึ้นมาแล้วกับ Star Wars ต้องนานแล้วแค่ครั้งนี้เขาพูดว่ามันคืออะไร
อ่ะ อืม
เชี่ยเลอากูโอ้ไม่
โอ้ ทำลายภาพจำสัตว์
ไม่ แล้วมันก็ยังมีคนพูดถึงว่า
อ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราก็คุณจำฉากห้องทรมานได้ไหม
อ๋อแล้ว ฉากดาร์ธเวเดอร์
ดาร์ธเวเดอร์กับเครื่องจักรเข็มแหลมๆของมัน
สิ่งคลาสสิก
ที่ปิดประตูลงไว้ปึ้ง ดีนะไม่มีเสียงเลอากรีดร้องออกมาด้วยเชี่ยเลยเชี่ย
อืม
Star Wars ไม่ไม่ทำลาย Star Wars กูมาก แต่ก็แล้วแหละ เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นมานานแล้ว
อ่ะ
ส่วนใครจะคิดว่ามันเกิดหรือไม่เกิดก็แล้วแต่นานาจิตตังนะครับผมเออหรือว่าเขาก็บอกอีกอย่างมีคนบอกว่าความจริงแล้วมันควรที่เป็นอย่างนี้แหละเพราะจอร์จลูคัสก็พูดไว้อย่างชัดเจนแล้วว่าเขาได้แรงบันดาลใจส่วนหนึ่งของ Star Wars เนี่ยมาจากสงครามเวียดนาม
อืม
ซึ่งไม่ต้องห่วงสงครามเวียดนามเนี่ยผู้กระทำก็คืออเมริกานั่นเอง
อ่ะ ใช่
ส่วนผู้ถูกกระทำก็คือพวกเวียดนามนั่นแหละ
อืม
มันก็เกิดเหตุประมาณนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็คือไม่แปลกใจที่จะมีเนื้อหาแบบนี้แต่นะ มันก็มีคนที่ไม่พอใจเหมือนกัน คนที่ไม่พอใจเนี่ยก็ออกมาบอกว่าเฮ้ย เชี่ยเราเรารู้กันอยู่แล้วปะ
อืม
เรื่องพวกนี้เรารู้กันอยู่แล้วการกดขี่การนู่นนี่นั่นเรารู้กันอยู่แล้ว
อ่ะ
แต่ว่านี่คือ Star Wars นะเราต้องไปถึงจุดนั้นเลยเหรอเราสามารถที่จะทำให้คนดูเนี่ยเกลียดพวก Empire ได้ง่ายๆมีหลายวิธีทางมาก
อืม
เยอะแยะเต็มไปหมดแต่เราต้องไปถึงจุดนั้นเลยหรือเปล่า
อืม
มันมากเกินไปไหมมันจะทำลายภาพจำเกินไปหรือเปล่า ซึ่งพูดมาก็มีประเด็นนะเพราะหลายๆคนก็รู้ว่าจอร์จลูคัสเคยได้กล่าวไว้แล้วว่า Star Wars คือหนังเด็ก
อืม
มันเป็นหนังที่ไม่มีความเทา อ่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่มีขาวกับดำชัดเจนซิดมึงเชี่ย พวกกบฏเนี่ยคนดีแก๊งต่อต้านเนี่ยคนดีคณะต่อต้านคือคนดีพวกซิดพวก
อืม
Empire คือสารเลว
อ่ะ
มันก็ว่ากันง่ายๆอย่างนั้นมันไม่มีเทา
อืม
ซึ่งหลังๆไอ้เชี่ย Acolyte มึงก็ยังเทาจะเต็มข้อนะ
แต่อันนี้ Andor น่าจะชัดที่สุดแล้วเทาเพราะว่าฝั่งกบฏก็มีใช้วิธีการเทาๆ
เออ ใช่ใช่
วิธีที่ได้มา
คือต้องเห็นไว้ชัดว่าเออคนเขาก็พูดว่า Andor เนี่ย
อืม
เขาตั้งใจสร้างให้ผู้ใหญ่ดู
อ่ะ
อ่ะซึ่งอันนี้พี่เห็นด้วยนะพี่รู้สึกว่า Andor ตั้งใจสร้างให้ผู้ใหญ่ดูเด็กดูได้ก็แย่แล้วไอ้ขนาดกูเป็นผู้ใหญ่กูจะหลับแหล่ไม่หลับแหล่
อืม หนังมันการเมืองหนักมาก
เออกูหลับแหล่ไม่หลับแหล่กว่าจะมันนี่แบบ แม่งบิ้วแม่งอะไรเต็มไปหมดแล้วตัวยิ่งตัวพระเอกนะ
อ่ะ
ตัว Andor นะโอ้โหมันก็เอาเรื่องอยู่นะ
อืม
แม่งมือไวอ่ะเออเป็นสิงมือไวอ่ะใครอยู่ใกล้แม่งคือมึงต้องบาดเสียวเล็กน้อยอ่ะ
อ่ะ อืม
ไม่แอบมันยิงเมื่อไหร่ก็ได้เออมันยิงเมื่อไหร่ก็ได้จริงๆเออมันคุยคุยกับมึงอยู่แม่งแบบพอมันรู้สึกไม่ปลอดภัย
ใช่
Andor ไม่ซัดเลยเออซัดแม่งเลยตายไม่รู้ตัวอยู่
สอดไม่
Andor นี่ก็เลยเป็นข้อถกเถียงที่น่าสนใจว่าคนเขาพูดว่าเนี่ยแล้วภายในปีก่อนล่าสุดอ่ะมึงเพิ่งสร้างซีรีส์อย่าง Skeleton Crew ออกมา
อืม
ที่เด็กจ๋าเลยมึงให้เด็กดูเลยแล้วพอเนี่ยตอนนี้มึงสร้าง Andor ขึ้นมา ทิศทางของดิสนีย์เนี่ย กับแฟรนไชส์ Star Wars เนี่ยมึงจะเอายังไงกันแน่
อ่ะ
เออมึงจะเอายังไงกันแน่หรือว่าคืออันนี้ให้เด็กดูอันนี้ให้ผู้ใหญ่ดู
แบ่งแยกกันไป
Skeleton Crew ผู้ใหญ่ก็ไม่ต้องดู Andor เด็กก็ไม่ต้องดูอะไรแล้วถ้ามึงมีความรุนแรงขนาดนี้เด็กดู Skeleton Crew เสร็จปุ๊บ อุ้ย Star Wars ซีรีส์สนุกจังเลยไปดู Andor ดีกว่าเหี้ยน้ำลายยืดเลย
<chuckles>
ชิบหายละ
ไปไม่ทัน
เออแต่ว่าความจริง Star Wars มันก็มีพวก Star Wars Kids อยู่แล้วนะที่แบบเด็กจ๋าลงไปเลยแต่นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ซีรีส์ของ
อืม ใช่
Star Wars หรือว่าจักรวาล Star Wars ขยายความเป็นผู้ใหญ่และจริงจังขนาดนี้
นี่จริงจังที่สุดเลยมั้ง
อืมตั้งแต่เคยมีมาใน comic เรายังไม่นั้น comic เห็นว่ามันก็มีแบบนี้เหมือนกันเออแต่ว่าอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันแตกต่างจริงๆ
อืม อ่ะ
แล้วเพื่อนๆล่ะคิดว่ายังไง จักรวาล Star Wars มันจะไปทางไหนตอนนี้มันกลายเป็นไอติมวอลหรือยัง
อ่ะ
ตอนหรือว่าตอนนี้คือ Star Wars ที่ถูกที่ควรก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับก่อนที่จะไปข่าวต่อไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่อืมกลิ่นหอมสดชื่นจริงๆนี่มันกลิ่นทรายแมวเต้าหู้ Tinkerbell นี่ว่า เจ้านายสบายตัวสุดๆ ไม่มีฝุ่นฟุ้ง ไม่ติดอุ้งเท้า เติมความสะดวกให้เหล่าทาสจับตัวเป็นก้อนเร็ว ก้อนแน่น ไม่แตกง่าย โอ้โห เทลงชักโครกได้ด้วย ผลิตจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากถั่วลันเตาและวัตถุดิบระดับ food grade แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด S I N S M O V I E หรือ SINSMOVIE ใช้ได้ใน Shopee เลยนะครับ ใช้โค้ดด้วยนะครับ เขาจะได้รู้ว่าช่องเราอะเจ๋ง มาที่ข่าวต่อไปกันดีกว่า อันนี้เป็นข่าวที่คุณต้นเต็มใจนำเสนอมาก
อ่ะ
อ่ะ ว่ามา
ก็คือข่าวล่าสุดก็คือ Final Destination Bloodlines ถูกถอดออกจากโปรแกรมฉาย IMAX ในบ้านเราแล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะมันโดน Mission Impossible ที่อยู่ๆก็ไม่รู้คิดอะไรขยับวันฉายมาวันเดียวกัน แล้วก็แย่งที่ไปเรียบร้อย แล้วก็มันมีมากกว่านั้นก็คือไอ้ Final เนี่ยก็ขยับหนีไปสองวันเพื่อที่จะตัวเองได้ฉาย IMAX
อ่า
แต่ว่าไปไปมาๆตอนนี้ถูกยกเลิกถอดออกไปหมดเลยเหลือแค่แบบฉายระบบอื่นแทนไม่มี
เออ
IMAX แล้ว
ซะงั้นเชี่ยแล้วทำไมเป็นงั้นวะแล้วทำไมแต่ก็อย่างว่าแหละเรื่องพวกนี้มันอยู่ที่การตัดสินใจของเจ้าของโรงถูกป่ะ
อ่ะใช่ใช่
ว่าเขามองว่าเรื่องไหนจะขายได้
อืม
เออแล้วอธิบายเพื่อนๆเข้าใจหน่อยไหมหลายๆคนที่ไปหาข้อมูล research มานะหลายคนยังไม่เข้าใจนะว่าโรง IMAX เนี่ยหรือโรงภาพยนตร์ต่างๆในประเทศเราเนี่ยมันต่างกันยังไงมันมีโรงแบบไหนบ้างอธิบายเพื่อนๆเข้าใจแบบคร่าวๆหน่อย
อืม อ่ะ ได้อะ แต่ก่อนไปพวกนั้นผมขอพูดถึงความช้ำใจของ Final Destination สักหน่อย
มึงยังมีช้ำใจก่อนอีกเหรอ
ใช่พอเหตุการณ์เนี้ยมันกลายเป็นว่าเหมือนย้อนรอยปี สองพันสิบเอ็ดละ
อ๋อคือมึงโดนหวดไปแล้วทีนึง
ใช่ คือตอนนั้นปีตอนนั้นอ่ะภาคห้าเข้า แล้วก็มีการติดป้ายอย่างดีว่าจะเข้าฉาย IMAX นะ เฉพาะที่แบบโรงเมเจอร์รัชโยธินกับปิ่นเกล้าโปรโมทอย่างดีเลย ว่าจะฉายได้ IMAX
อืม
แต่ไปไปมาๆก็โดนถอดออก แล้วก็เอาเรื่อง Cowboy and Alien มาฉาย IMAX แทน
เออกูแบ่งให้เป็นสองประเด็นนะประเด็นแรกน่าสงสารมากประเด็นสองมึงคิดเหี้ยอะไรเอาคาวบอยเอเลี่ยนไปแทรกวะหนังแม่งอย่างเฮ่เอ้ยแต่แต่พอดูนักแสดงแล้วก็เอาเรื่องนะ
อ๋อ เออ เออมันเห็นไอ้แดนนี่เค้ก
แดนนี่เครกเล่นแล้วก็นางเอกก็ไอ้นี่มีแดนนี่เครกเล่นใช่ไหม
ฮะ
มีแฮร์ริสันฟอร์ด
อืม
มีโอลิเวียไวไอ้เชี่ยแค่ชื่อนักแสดงอะ Final กูตกเก้าอี้แน่ๆเลยแต่ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าหนังแม่งเหี้ยมมาก
อ่ะ <laughs>
หนังแม่งเหี้ยมมากใช้เอาเขี้ยวมาติดเลยแล้วบอกเหี้ยม เหี้ยมมาก
เออ
แล้วได้
แล้วก็คนก็ไปจับจ้องอีกว่าไอ้ Cowboy and Alien ตอนนั้นที่มันมาแทรกก็เป็นค่ายของ ยู ไอ พี ที่เอามาฉายแทน แล้วความตลกร้ายกว่านั้นก็คือไอ้ Mission Impossible แปด ก็เป็นของค่าย ยู ไอ พี เหมือนกัน
กูว่ามึงมีอะไรในใจกันแล้วล่ะ
เออ
มองว่ามึงมีอะไร
คนก็ลองมองว่าค่ายนี้มึงเกลียดเลย Final Destination เปล่า
มึงมีอะไรในใจอะกูแล้วล่ะ
เออ
เอ้ยล่อมันเท่าไหร่เดี๋ยวไอ้เฮียผมหมั่นมันมานานแล้วไอ้หนังเรื่องเนี้ยมันทำให้ผมขับรถบนท้องถนนไม่มีความสุขเลย
อืม <laughs>
ผมจะไปว่ายน้ำทำอะไรแม่งไม่มีความสุขเลยไอ้หนังเวรเนี่ยเที่ยวสวนสนุกก็ไม่ได้เล่นแม่ง
สัตว์แม่ง
เล่นแม่งเลย
สองรอบเออ
แม่งเลยเอาสักสองทีเอาไม่ให้ได้ผุดได้เกิด
อืม
เออก็เป็นอย่างนั้นไป
ซึ่งตอนนี้มันก็เหมือนเริ่มเกิดกระแสเบาๆแล้วว่าจะมีการบอยคอต Mission Impossible กัน
ปล่อยไป
จากแฟนคลับ Final Destination
จะได้รู้ไงว่าแฟนคลับ Final Destination เนี่ยกับ Mission Impossible ใครมันจะเจ๋งกัน
เออ แข่งกันเออ
เออใครมันจะแข็งกันให้มันรู้ไปเลยว่าแฟรนไชส์ไหนมันโหดกว่ากัน
เพราะสองเรื่องนี้มันเป็นหนังที่ถ่ายทำด้วยฟิล์ม IMAX เหมือนกัน
อ่า
แค่แบบถ่ายทำโดยเฉพาะเพื่อ IMAX อย่างเงี้ย
แบกความว่าไงว่าฟิล์ม IMAX
ก็เดี๋ยวมาอธิบายเรื่อง IMAX ก่อนเลยแล้วกันอ่ะ
อ่ามา
IMAX เนี่ยมันคือระบบฉายที่ออกแบบมาให้คนดูเนี่ยได้รับประสบการณ์ดูหนังที่รู้สึกว่าใหญ่กว่าคมชัดกว่าแล้วก็สมจริงกว่า
คือหลักๆแล้วคือภาพใหญ่กว่า
ใช่ใช่อาจจะ
โลกคือภาพใจกว้างกว่า
อืมโรงใหญ่กว่าภาพชัดกว่า
แล้วภาพชัดกว่าด้วย
ชัดกว่าก็คือดีกว่าระบบปกติแทบทุกอย่างยกเว้นคุณนั่งแถวหน้าแล้วเมื่อยคอ
อ่าก็ ก็คือเหมือนโลกปกติแต่ เอช ดี
อันนี้เรียกว่า โคตร
Big Screen เหมือน iPhone Pro อันนี้เป็น iPhone Pro อันนี้เป็นโรงหนัง
อ่ะ
Pro
อันนี้ Ultra เอช ดี ดีกว่า
อ๋อได้โอ้โหชัดกว่าขนาดนั้นเลย
ใช่ใช่ซึ่งอ่ะจุดเด่นของ IMAX ก็คือจอภาพใหญ่ใหญ่กว่าปกติหลายเท่าก็สูงประมาณตึกสี่ชั้นได้
สี่สิบชั้นเลยเหรอ
สี่ชั้น
อ๋อเหรอโทษโทษโทษเยอะไปอ่ะเยอะไป
อ่ะ ใช่ความละเอียดนี้ก็คือสูงมากซึ่งมันระบบความสูงความชัดสูงสุดก็ประมาณ สิบหก เค
สิบหกโวไอ้ชื่อ สิบหก เค เลยเหรอ
ใช่ใช่แล้วก็ระบบเสียงที่ระบบเสียงรอบทิศทางที่จะเป็นทำมาเพื่อ IMAX โดยเฉพาะที่จะมีมิติเสียงมากกว่าระบบปกติอีก
คือพูดง่ายๆเป็นโรงแบบพรีเมียม
อืม
ชัดทั้งภาพชั้นใหญ่เสียงทั้งชัดแต่ว่าต้องบอกนิดนึงใช่ไหมว่าต้องเป็นหนังที่ออกแบบมาเพื่อ
อืม
IMAX ด้วยถูกไหม
อ่ะใช่ใช่
อ่าก็คือตั้งใจถ่าย
อืม
มาเพื่อเป็น IMAX ด้วย
อ่ะ
อ๋อคือบางเรื่องก็เป็น IMAX ไม่ได้
ใช่
ถูกใช่ไหม
อืมอ่ะแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องจอและที่นั่งที่จอมันจะไปโค้งแล้วที่นั่งก็จะเรียงชั้นขึ้นไปแบบเป็นแถวชั้นมากกว่าโรงปกติทั่วไปเหมือนนั่งดูที่เราจะเห็นกันแบบใหญ่ๆเลย
อันอันนี้ไม่น่าเกี่ยวกับ IMAX นะ
อืม
อันนี้น่าน่าจะเกี่ยวกับรายได้ของโรง
อ่ะ
<laughs> อันนี้น่าจะเกี่ยวกับรายได้ของโรง
<laughs> แต่มันก็อยู่กับประสบการณ์การรับชมใน IMAX ด้วยไง
ทำไมมึงมึงดูหนังมึงอยากมีเพื่อนเยอะ
เออ
มึงอยากมีเพื่อนเยอะเหรอเนี่ยมึง
ก็ต้องเรียงชั้นขึ้นไป
มึงมึงเหงาเหรอเหงาเหรอ
โรงใหญ่อ่ะ ซึ่งคราวนี้มาดูการถ่ายทำแบบ IMAX บ้างซึ่ง IMAX เนี่ยจะแบ่งเป็นสองอย่างก็คือแบบดิจิตอลกับแบบฟิล์มเหมือนปกติทั่วไปเลยอันนี้ขอพูดถึงแบบฟิล์มก่อนแล้วกันเพราะแบบฟิล์มนี่เป็นตัว
อ่า
original เลยซึ่งปกติ IMAX เนี่ยก็จะใช้กล้องแบบ IMAX เอ็ม เอส เอ็น หรือ IMAX Mark สี่ Mark ห้า ประมาณเนี้ยที่ตรงกล้องตัวหนึ่งหนักประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลกรัม
เชี่ยแบกกันโหเปื่อยเลย
ใช่ซึ่งฟิล์มที่จะใช้ถ่ายเนี่ยก็คือฟิล์ม เจ็ดสิบมิลลิเมตรแนวนอนซึ่งได้ความคมชัดสูงสุด สิบแปด เค
แสแสดงว่าอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติจะถ่ายหนังแบบ IMAX เนี่ย
อืม
ก็ต้องมีต้นทุนที่สูงขึ้นป่ะ
สูงขึ้นยิ่งฟิล์มนี่ยิ่งสูง ถ้าดิจิตอลก็ยังจะลดลงมาอ่ะแต่ของฟิล์มเนี่ยข้อจำกัดก็คือถ่ายได้แค่ เก้าสิบ วินาทีต่อม้วน
คือเปลี่ยนเรื่อยๆคือมึงตัดกันยิกเลยถ้างั้นอะ
เปลี่ยนเรื่อยๆ เปลี่ยนกันมันอ่ะ ใช่
ไอ้ after production มึงซอยกันมันเลย
อืม
เอ้ยแต่ก็ดีนะก็ดี
แล้วก็อัตราส่วนภาพเนี่ย มันจะได้ประมาณหนึ่งต่อสี่จุดสามต่อหนึ่ง ก็จะเป็นแบบว่าที่มันจะเห็นคนคับมาก็คือจอมันจะกว้าง
อ่า
อ่า มันจะกว้างเป็นพิเศษ
อ่าก็คือนั่นแหละจอใหญ่จอ
ใช่ใช่ถ้าหนังทั่วไปส่วนใหญ่อะที่เห็นในปัจจุบันจะเป็นดิจิตอลมากกว่า คือต้นทุนมันจะถูกลง ความชัดอาจจะไม่ได้เท่าแบบฟิล์ม อาจจะอยู่ที่ หกถึงแปด เค แต่ก็คือชัดกว่าระบบปกติอยู่ดี
อืม
แต่ก็คือมันถ่ายง่ายกว่าอะไรอย่างนี้ แต่คนที่จะตอนนี้ยังบ้าใช้ถ่ายฟิล์มอยู่คือคริสโตเฟอร์โนแลน
เออปล่อยมันเถอะ
คนนี้เรียกได้ว่า
อันนี้อินดี้จัด
อินดี้จัดเขาออกกล้อง IMAX เฉพาะตัวของเขาอ่ะ
ไม่อันนี้มันปกติกูถามว่าใครจะต้องใช้กล้อง
อืม
IMAX พวกบริษัททำอะไรพวกเนี้ยแม่งก็แค่ต้องติดต่อกับผู้กำกับครับเดี๋ยวผมจัดให้
เออ ใช่
ให้กูเขียนชื่อมึงลงไปด้วยเลยไหมกับกล้องตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ดิจิตอลแกไม่ถ่ายด้วย แกต้องฟิล์ม IMAX เท่านั้นเพื่อความคลาสสิก
อ่าแล้วก็จะได้ดูหนัง IMAX แกรัว
ใช่ อ่ะ ทีนี้มาดูระบบฉาย IMAX กันบ้าง
ๆอืม
IMAX นี่ก็คือระบบฉายระบบแรกคือระบบ IMAX เจ็ดสิบ มิลลิเมตรฟิล์มที่แบบใช้เป็นแบบคลาสสิกเลยก็คือใช้แบบเครื่องฉายฟิล์มฉายอะไรเงี้ย ระบบนี้จะเป็นระบบที่คมชัดที่สุด แต่ก็ยุ่งยากที่สุด เหมือนในไทยเคยมีแต่ก็เอาออกไปแล้ว เพราะว่ามันดูแลรักษายากมากใช้เป็นดิจิตอลง่ายกว่า
อืม อ่า
อ่ะ ซึ่งตอนนี้เหมือนจะมีอยู่แค่ที่อเมริกาญี่ปุ่นมั้งอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วต่อมาก็คือระบบ IMAX ปกติ IMAX ดิจิตอลเลย ก็คือจะฉายความชัดที่ ทู เค สอง เค ก็คือใช้เครื่องฉายสองเครื่องในอัตราภาพ หนึ่งต่อเก้าสิบต่อหนึ่ง แล้วสุดท้ายแล้วก็มี IMAX with Laser ก็คือจะใช้เป็นเลเซอร์ฉาย ก็คือจะชัดกว่าดิจิตอล ดิจิตอลแค่ สอง เค อันนี้ก็จะมา สี่ถึงแปด เค
อืม แปด เค
อืม
มึงจะชัดไปไหน
สีก็จะสดขึ้น
ตากูก็เห็นแค่เนี้ย
อืม
มึงจะชัดไปไหน
สีดำก็จะดำขึ้น อ่ะ แล้วสุดท้ายก็เป็น IMAX ทรี ดี ก็คือฉายแบบ ทรี ดี ที่ต้องใส่แว่นเข้าไปดู
พี่ไม่ดูทีดีว่ะ
อืม
หวก
ปวดตา
หวกจบไม่สวยชีวิตกูเนี่ย
อืม
แล้วระบบในโรงหนังไทยเนี่ยมันมีแบบอะไรบ้างวะพี่เห็นได้ยินมาเยอะแยะเลยมีทั้งแบบ
อืม
Dolby อะไร โฟร์ ดี เอ็กซ์ Screen X โหอะไรเต็มไปหมดมันมีมันมีอะไรบ้างขอแบบสั้นๆหน่อย
อ่ะ อ่ะ
ขอสั้นๆนิดนึง
ได้ฮะ ก็อันนี้ขอยกตัวอย่างของทางเมเจอร์มาแล้วกัน
เห็นว่าเมเจอร์ชวนเราแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราโฆษณาเมเจอร์
อ่ะ <laughs>
แต่ถ้าค่ายอื่นจะชวนค่อยว่าอีกที
อืม อ่ะ
เมเจอร์นะครับวันนี้ของเมเจอร์
อย่างแบบแรกก็ระบบดิจิตอลแบบ Dolby Atmos ก็คือเขาจะเน้นไปที่ระบบเสียงที่สุดยอดที่สามารถรับเสียงได้มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด Channel ก็คือเสียงมันรอบทิศทาง
เอาง่ายคือเน้นอ่าถ้าเกิดเขียนเห็นโรงว่าเป็นแบบ
เน้น
Dolby Atmos มาใช่ไหม
อืม
ก็แปลว่ามึงไม่ต้องห่วงรอบก็คือแบบโอ้โหถ้าไปดูพวกเจ้าหญิงดิสนีย์น่าจะ
อ่ะ ใช่
เออ
กระหึ่มหรือว่า
Snow White มึงได้ไปดูเปล่า
เออ <laughs> ผมเนี่ยดูแล้วไอ้เนี่ยลงนี้เลย
โรงนี้เลย
ภาคไทยแบบ
เออ
รอบทิศทาง
มาแบบคึกคะนอง
อืม
อ่าเลย
แล้วต่อมาก็จะเป็น IMAX ซึ่งบ้านเราเนี่ยใช้เป็น IMAX Silver Screen ที่มันจะสว่างขึ้นกว่าจอปกติ สิบ เท่า
เน้นสว่าง
อืม
เอาเรียกว่าใส่แว่นกันแดดดูกันไปเลย
ใช่ แล้วต่อมาก็เป็น โฟร์ ดี เอ็กซ์ ฮะโรงภาพยนตร์สี่มิติที่นั่งดูแล้วก็เก้าอี้มันจะสั่นมีน้ำฉีดหน้ามีลมเป่าหน้า
อ่า มีน้ำฉีดเคลื่อนไหวอะไรเต็มไปหมด
ใช่
ใครชอบแบบดูหนังแบบคึกคะนองหน่อยก็
อืม
สามารถไปดูได้
ใช่ใช่
คนแก่ไม่ไหวนะ
ไม่ไหว ผมเคยไปดูเรื่องอะไร Miss Peregrine มั้ง <laughs> โดนเลย โฟร์ ดี เอ็กซ์ อะ น้ำมันเป่าหน้า <laughs> เอามาหน้าเปียกอะ
<laughs> เอ้ยอ่ะ
ต่อมาเป็น Screen X ที่จะฉายภาพแบบ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา ที่มันจะเหมือนมีจอใหญ่ปกติ หนึ่งจอแล้วมีจอข้างๆอีก สองจอ
โอ้โห
ก็คือดูภาพแบบ สองร้อยเจ็ดสิบ องศาไปเลยแบบ
ต้องไปหาดูแล้วมัน
ภาพยาวจัด
ไม่มีโรงที่ไหนไหมเนี่ยกูต้องไปลอง
อันนี้เหมือนมีที่ เอ็มควอเทีย
ก็ยังจะมีนะ
อืม แล้วต่อมาก็เป็น วี พี Cinema ก็คือโรงแบบมีเล้าส่วนตัว โรงหรู
อ๋อ ลงลงแบบว่ามีข้าวให้กินก่อนอะไรเงี้ยเสิร์ฟได้มีโอ้โหแพงจิบเป่ง
อืม ใช่ ใช่ แพงมาก
แต่ว่าโอ้โหเห็นเขาบอกว่าดี
อ่ะถ้าต้องการความสงบก็อันนี้
สงบเลยล่ะมึงไอ้เหี้ยเข้าไปหลับได้เลยว่า
ต่อมาครับเป็น Kids Cinema
อันนี้คือกูขอบอกเลยนะว่าถ้าใครอยากจะพาลูกพาหลานไปดูแนะนำคิดซีนีมานะครับ
อ่ะ แต่เพราะตอนนี้ไอ้ไมค์ครับ
อย่า เออไอ้ไมค์ครับอย่าทำร้ายกันแบบนี้เลยอย่าทำร้ายกันแบบนี้เลย
เออ ไป Kids Cinema นะฮะ
เออ
ก็ประมาณนี้ฮะ
อ่านี่ก็รวบรวมมาให้เพื่อนๆนะว่า IMAX คืออะไรและมีโรงประมาณไหนได้มาที่เรื่องสุดท้ายกันเลยดีกว่าเรื่องต่อไปก็คือเรื่องของ
อืม
โคตรเซียนโรงเรียนพนัน
อ่ะ
ที่เขาพูดถึงกันแบบช่วงนี้เลยนะว่าการแคสตัวละครของ Netflix เนี่ย ปวดกระดองใจมาก
ใช่ ตอนแรกเห็นแค่ตัวนางเอกมา เฮ้ย โอเคนะเว้ย
เออเนี่ยขึ้นรูปไปเลยนี่ขึ้นรูปไปเลยแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าบันนี้เป็นแบบ adapt
อืม
เป็นแบบ adapt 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 แบบโคตร adapt เพราะว่าเขา
แบบทำใจจัด
เพราะว่าเขาเปลี่ยนแบบ ดี ไอ จ๋าไม่พอนะเขาเปลี่ยนเนื้อเรื่องเยอะด้วย
เปลี่ยนยันหน้ากากอะ
เปลี่ยนแม่งทุกอย่างนะ คือไม่ต้องห่วงคืออันนี้เขาเป็นที่อเมริกาไงเขาบอกว่ามันจะเป็นโรงเรียนที่อเมริกา
อืม
เพราะฉะนั้นตัวละครมันก็จะมาแบบญี่ปุ่นไม่ได้เข้าใจ
อ่ะ
อ่ามันก็ต้องมีแบบคนผิวดำคนลาตินคนที่อะไรทางที่ความจริงประชากรประเทศแม่งคนขาวเกิน
อืม
ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์แต่ทำไมกูดูในหนังแล้วมันออกมาเกินครึ่งวะ
คือเอาจริงป่ะผมมองว่าเปลี่ยนเชื้อชาติมันยังพอรับได้นะแต่มันรู้สึกว่ามันเปลี่ยน character เปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนตัว character ไปเลย
เปลี่ยนสไตล์เออ มันเปลี่ยนดูเปลี่ยน character ดูดูอย่างตัวละครแบบรู้นะดิ
อืม
ไอ้ตัวละครนี้พี่ดูมามีคนชื่นชอบมากนะ
อ่ะ
เปลี่ยนเรียบร้อย
ใช่
กูไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าอันนี้คือคือใครเนี่ยอันนี้คือเปลี่ยนแบบหลุดไปเลย
หลุดจัด
เปลี่ยนเพศเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัว
อืม
คือเปลี่ยนทุกอย่างอันนี้เรียกว่าไปไปสุดนะอันนี้เรียกไปสุด
ไปสุด
เออตัวใส่หน้ากากก็ไม่ใส่หน้ากาก
ไปใส่แมสแทนเนี่ย
พระเอกก็ตามสูตรผิวดำเรียบร้อย
อืม
มีนางเอกดูดูดูเข้าเซิงหมดแล้วแต่ก็อย่างว่าแหละเขาเปลี่ยนแบบ adaptation แบบขั้นสุด
อืม
คือเขาพูดออกมาเลยพี่ไปฟังเขาวิเคราะห์วิจารณ์มาแล้วเขาบอกว่าอันนี้เขาตั้งใจเปลี่ยนแบบหลุดไปเลย
อืม
กลิ่นกลิ่นแบบดราก้อนบอลเอเวอลูชั่นอันนี้หลายหลายคนอาจจะไปเอาไปเทียบและเปรียบเทียบถึง
อ่ะ
Death Note
อืม
อ่าที่แอลคิระกันเล่นกันฮาเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งเนี้ย พี่ว่าหลุดกว่านั้น
นะ
พี่ว่านี่คือดราก้อนบอลเอเวอลูชั่นพอเนื้อเรื่องเขาว่าเปลี่ยนเดิมทีแล้วตัวนางเอกเนี่ยจะต้องเป็นโอ้ถ้าจะใช้คำว่ากระเฮี้ยนกระหือรือ
อืม
ในการเล่นพนัน
อ่ะ
ใช้คำนี้เลยนะเพราะกูบอกเลยว่าอีกนิดนึงมึงก็โซมะแล้ว
อ่ะ
ความจริงแม่งหนักกว่าโซมะด้วยมึงบอกให้แต่นั่นแหละมันกระเฮี้ยนกระหือรือเลยมันจะแบบ
เออ เบียวกันสุดอะ
เดี๋ยวก็เบียวเลยกูบอกเลยว่าโอ้โหถ้าดูนี่อาจจะต้องมีเรทสิบแปดบวกแต่อย่างว่ารอบนี้เขาเปลี่ยนแล้วเว้ย เขาเปลี่ยนว่านางเอกเข้ามาโรงเรียนนะเพื่อที่จะตามหาความลับว่าครอบครัวของมันโดนฆ่า
อืม
มีเส้นเรื่องเข้ามาเพิ่ม
อ่ะ
จากการที่เป็นไอ้บ้าพนันคนหนึ่งตอนนี้มีจุดประสงค์ในการเข้ามา และเห็นว่าเนื้อเรื่องและสไตล์การเล่นจะเปลี่ยนไปค่อนข้างมาก ก็ต้องรอดูนะครับว่ารอบนี้จะออกมาหมู่หรือจ้า
อ่ะ
อ่าอาจจะออกมาดีหรือไม่ดีก็ต้องรอชมแต่ที่แน่แฟนๆก็ต้องทำใจได้แล้ว
กลิ่นมันแปลก
เออที่แน่แฟนๆก็น่าจะต้องทำใจได้แล้วว่ามันไม่ใช่ของเดิมแน่ๆ
อืม
แต่ว่าอาจจะทำออกมาสนุกก็ได้
อ่ะ
อ่าต้องรอดูสำหรับพี่นะพี่ไม่ได้ติดอะไรมากเพราะรู้สึกว่าดูความจริงกูดูมาแค่ซีซั่นเดียวแหละเออเดี๋ยวว่างๆค่อยดูซีซั่นสองแต่พี่รู้สึกว่าคือเขาตั้งใจที่จะไปไปอีกทางนึงแต่แรกแล้ว
อืม
คือเขาไม่ได้มาแบบเอ้ยกูพยายามจะทำเหมือนเดิมนะไม่ กูจะไปนู่นเลยและแค่เอากิมมิคของเรื่องมาเฉยๆ
อ่ะ
ก็ต้องรอดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมอาจจะออกมาดีก็ได้หรือจะออกมาเฮ่ก็ได้
อืม
ก็ต้องรอชมกันไปใครที่รอรับชมอยู่ก็จะมาแล้วครับมาวันที่สิบห้าเดือนหน้านะจ๊ะรอไปสับกันได้เลยรอไปสับกันได้
อ๋อพิสูจน์ได้เลย
เออเฮ้ยรอพิสูจน์หรือพิสับเออชมครับวันนี้ก็ประมาณนี้วันนี้ก็ประมาณนี้มาสบายสบายอ่าใครมีความคิดเห็นอะไรไงก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะอ่าคุณต้น
<laughs> อ่าแล้วต้องขอขอบคุณทรายแมวเต้าหู้ Tinkerbell ควบคุมและดูดซับกลิ่นได้อย่างดีเยี่ยม จับตัวเป็นก้อนเร็วก้อนแน่นไม่แตกง่ายไร้ฝุ่นละอองฝุ่นฟุ้งไม่ติดอุ้งเท้า สามารถเทลงชักโครกได้ ไม่ทำให้ท่ออุดตัน เพราะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แถมมีเลือกด้วยกันมากถึง หก กลิ่นครับ แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด S I N S M O V E หรือ SINMOVIE ใน Shopee เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับ
เดี๋ยวมึงตกไอหรือเปล่า M O V I E
เออ <laughs>
กูต้องเล่นมึงอีกแล้วไอ้ต้นเอ้ยแล้วคนก็หาว่ากูบูลลี่มึงอีกนั่นแหละใครลืมใช้โค้ดนะครับเนี่ยเราปักหมุดตะกร้าไว้เลยสามารถซื้อได้เลยใน Shopee นะครับผมอ่าแล้วอย่าลืมใส่โค้ดสิ้นมูวี่นั่นเอง
อ่า
อ่าเห็นเพื่อนๆหลายคนบอกเอ้ยไม่เลี้ยงแมวจะทำไงดีไม่เป็นไรคนที่เรากิ๊กอยู่อาจจะเลี้ยงก็ได้หรือคนที่เราชอบก็อาจจะเลี้ยงก็ได้
หรือเป็นคนใจบุญซื้อไปฝากน้องแมวจรก็ได้
อ่าแมวจรไม่มีเข้าห้องน้ำไม่เข้าก็เอาทรายไปให้น้องแมวใช้ก็ได้แล้วเขาเรียกว่าในการใช้
อืม อ่า
มองการไกลในการใช้นั่นเองวันนี้ก็ประมาณนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ เออแล้วก็เห็นมีคนโหวตมาแล้ว
อ่ะ
ที่บอกว่าอยากรู้ประวัติใครโซเสียงเป็นเอกฉันท์เรียบร้อยเกือบหนึ่งล้านโหวตอยากรู้จักเปโดรปาสคา
อ่า
เดี๋ยวผมจัดให้ครับผมอ่าแล้วยังไงก็อย่าลืมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ